อันนี้ก็เป็นน้ำขาวที่แม่ค้าเขาเอามาราดตามตลาดทุกตลาดนะคะ เป็นน้ำแป้งผสมสารบางอย่างที่ สารกัมมันตภาพรังสี นะคะ หรือ ไซยาไนด์นะคะ แล้วก็ ประกอบกับจิตวิญญาณนะคะ เอามาลงตามตลาด แล้วก็เหมือนให้ใช้ผี ภูตผีวิญญาณนะคะ ให้เรียกลูกค้าเข้าร้านตัวเอง แล้วก็ ให้บังหน้าร้านคนอื่นนะคะ เรียกลูกค้าเข้าร้านตัวเอง แต่ถ้าใคร เดินผ่านแล้วไม่ซื้อ ก็จะสั่งให้ผีพวกนี้กระชากบ้าง ทิ่มแทงบ้างนะคะ สะกดด้วยสารกัมมันตภาพรังสีหรือสารไซยาไนด์นะคะ ที่มันมีเกล็ด ประกายขาวๆยิบๆยับๆเนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาอยู่ในเนื้อในหนังของพวกเรานะคะ แล้วสารพวกนี้ก็สามารถทำให้ทะเลาะกันได้ แล้วแต่ว่าเขาจะสวดบทไหน แต่ถ้าแม่ค้าเขาใช้ เขาก็จะ ให้เรียกลูกค้าเข้าร้านซื้อของ นะคะ อาหารที่เขาขายเขาก็ใส่สารพวกนี้ลงไปนะคะ เพื่อสะกดลูกค้าแล้วก็เหมือน ขอโทษนะ ให้ตายผ่อนส่งนะคะ กำจัด คนไทยไปเยอะแล้วนะคะ ขออภัย นะคะ ที่ล่วงเกิน เป็นความจริงนะคะ คนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาก็อาศัยเป็นผัวบ้างเป็นเมียบ้างนะคะ เข้ามาเป็นเขยเป็นสะใภ้ เมื่อเขาเข้าได้นะคะ เขาก็จะเอาสารพวกนี้ ใส่ในอาหารให้คนในบ้านนั้นกิน คนในบ้านนั้นที่เป็นคนไทยก็จะเสียชีวิตไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ ป่วยแบบไม่มีสาเหตุรักษายากนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรากังวลกันอยู่นะคะ แล้วสารพวกนี้ นะคะ ถ้าเป็นมนต์ดำคุณไสย ก็จะเป็นแบบพวกเสกใบไม้เสกตะปูนะคะ แต่อันนี้เป็นสาร กัมมันตภาพรังสีหรือไซยาไนด์ แต่ยังไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะคะ ก็ทั้งราดบนถนนทั้งกินนะคะ วันก่อนก็ได้สู้กันกับเขาอะนะคะ ก็เอาน้ำมนต์ไปราด เขาก็ถอยรถจะทับให้ได้ ด้วยความเป็นห่วงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ เพราะว่าคนไทยโดนโจมตีแบบลับๆมานานแล้ว สวัสดีค่ะ